เราจะใช้ เช็คแลมป์นะครับวัด ว่าอุปกรณ์ ในรถเรามีการใช้งานตลอดเวลานะครับ ซึ่งมันจะกินไฟจาก แบตเตอรี่นะครับก่อนอื่นก็ถอดขั้วลบก่อนนะครับ ถอดขั้วลบคลายน็อตถอดขั้วลบนะครับ เสร็จแล้วก็เอา ปากคีบตรงนี้นะครับ ต่อซีรีส์นะครับต่ออนุกรม กับตรงนี้นะครับต่อแบบนี้ แล้วเราก็มาต่อกับ ขั้วลบ ที่เราถอดออกนะครับ ตอนนี้จะมีไฟหรี่นะครับนิดๆนะครับ ไฟหรี่นิดๆนะครับ เนี่ย ก็คือกล่อง ECU นะครับกินกระแส ไฟฟ้านะครับนิดหน่อยนะครับ ประมาณ 0.02 แอมป์นะครับเป็นมิลลิแอมป์นะครับ เนี่ยดับไปละ เนี่ย มันจะหรี่ๆนะครับ เดี๋ยวผมจะจำลองว่า มันมีการเปิดไฟทิ้งไว้นะครับผมจะไป เปิดไฟหรี่นะครับ ไฟหรี่รถยนต์นะ บังแสงหน่อยไปเปิดไฟหรี่รถยนต์นะครับ ว่ามันมีการใช้งาน ระบบไฟนะครับ เพื่อนๆจะเห็นได้ว่าไฟมันสว่างเลยนะครับตรงนี้ เนี่ยสว่างเลยนะครับนี่ กินกระแสเยอะเลยนะครับ เนี่ย ไฟมันจะหมดหม้อแบตเตอรี่นะครับ กี่ชั่วโมง มันก็อยู่ที่สเปคของ แบตเตอรี่แต่ละลูกนะครับ ที่เขาเขียนว่า 65 แอมป์ นะครับก็คือต่อ 1 ชั่วโมงนะครับจะจ่ายกระแส 65 แอมป์นะครับ per ชั่วโมงนะครับเนี่ยเปิดไฟหรี่ไว้ เห็นไหมสว่างโล่เลย เดี๋ยวผมจะ ไปปิดไฟหรี่นะครับ มันจะต้องหลับนะครับตัวนี้ โดยต่ออนุกรมนะครับ เนี่ยปิดไฟหรี่ก็ดับไปละ ไฟหรี่ไฟหน้านะครับเนี่ยเป็นการจำลองว่า วิธีเช็คไฟรั่วก็คือจิ้มแบบเนี้ย จิ้ม ต่อแบบนี้ ซีรีส์แบบนี้ นี่นะครับ เนี่ยจากแบตขั้วเปล่าๆนะครับเรามาต่อตรงนี้ ถ้าไฟมันสว่างก็ไปดึงฟิวส์นะครับดึงฟิวส์ทีละตัวละตัว ถ้าตัวไหนดึงแล้วไฟมันดับ หรือดึงอุปกรณ์ไฟฟ้าแต่ละจุดไปเรื่อยๆนะครับ แล้วไฟมันดับเราก็ไปเทียบ วงจรว่าฟิวส์ตัวนั้น สายไฟมันไปที่ไหนของรถ มันอาจจะมีการรั่วลงตัวถังนะครับ มีการกินกระแส ของอุปกรณ์นั้นๆนะครับหรือขดลวดช็อตลงกาวนะครับ พวกไดชาร์จนะครับพวกไดชาร์จ ไดชาร์จ ไดชาร์จ ล้อแม่เหล็กคอมแอร์ หลอดไฟหน้าวิทยุแตรนะครับ เนี่ย เดี๋ยวเรามาดูว่าไฟหรี่เนี่ยมันจะกินกระแสเท่าไหร่นะครับโดยใช้มิเตอร์วัดนะครับ เดี๋ยวไปเปิดไฟหรี่ก่อนนะครับ เปิดไฟหรี่นี่ไฟมาแล้วครับสว่างแล้วนะครับ สว่างแล้ว เดี๋ยวจะดูค่ามันว่ามันกินกระแสเท่าไหร่นะครับ นี่ เดี๋ยวเอาตัวนี้ออกก่อน กินอยู่5แอมป์นะครับ อันนี้ แค่ไฟหรี่นะครับกินอยู่5แอมป์ เนี่ย5แอมป์ อันนี้มิเตอร์มันอาจจะไม่มาตรฐานนะครับกินเยอะนะครับ5แอมป์เนี่ย แต่ ECU เนี่ยมันจะกินแค่เป็น0จุดนะครับ เนี่ยกินเยอะ เนี่ยเราก็ไปเช็คดูว่า มันมีไฟรั่วลงกาวตรงไหนรถเรานะครับ อ๋อนี่มันร้อนเกินนะครับสายไฟขาดเลยเห็นไหม อันนี้ กระแสมันสูงนะครับสายไฟมันขาด โอเคก็คร่าวๆนี้นะครับคร่าวๆตามนี้ เนี่ยวิธีเช็คนะครับ เนี่ย เนี่ยเห็นไหม5 แอมป์นะครับ เนี่ย โอเคลองดูนะครับ เนี่ยเราก็ดึงฟิวไปเรื่อยๆดึงทีละตัวแล้วมันจะดับนะครับ อันนี้ถ้าดึงฟิวไฟหรี่นะครับไฟนี้ดับเลยก็แสดงว่า ไฟมันรั่วสักจุดหนึ่งนะครับ โอเคนะครับสวัสดีครับ